อัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลทุกวันก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ เปิดตัวอย่างสวย ฮาเซนฮุตเทิลเชื่อมินามิโนะจะช่วยเซาท์แฮมป์ตันได้อีกเพียบ ลาฟ ฮาเซนฮุตเทิลกุนซือของเซาท์แฮมป์ตันมั่นใจว่าทาคุมิมินามิโนะแข้งยืมตัวจากลิเวอร์พูลนั้นจะสามารถช่วยทีมได้อีกเพียบอย่างแน่นอนหลังนักเตะยิงประตูได้อย่างสุดสวยในเกมที่เซาท์แฮมป์ตันบุกพ่ายนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 2-3 พร้อมเร่งลูกทีมต้องรีบคืนฟอร์มเรื่องของเกมรับหลังพ่ายมา 5 นัดติดต่อกัน ลาฟ ฮาเซนฮุตเทิลผู้จัดการทีมเซาท์แฮมป์ตันแสดงความมั่นใจว่าทาคุมิมินามิโนะกองกลางตัวรุกชาวญี่ปุ่นที่ยืมมาจากลิเวอร์พูลนั้นจะสามารถช่วยทีมได้อย่างมหาศาลแน่นอนหลังจากที่มินามิโนะทำประตูให้กับทีมได้ตั้งแต่นัดแรกที่ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ทีมนักบุญนั้นบุกไปแพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ด 2-3 เมื่อวันเสาร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทั้งนี้ประตูดังกล่าวของทาคุมิมินามิโนะนั้นเกิดขึ้นตั้งแต่นาทีที่ 30 ซึ่งเป็นลูกยิงสุดสวยที่ช่วยให้เซาท์แฮมป์ตันนั้นไล่นิวคาสเซิลขึ้นมาเป็น 1-2 สำหรับเซาท์แฮมป์ตันนั้นพวกเขาแพ้เกมลีกมาแล้ว 5 นัดติดต่อกันโดยเฉพาะใน 2 เกมหลังสุดเสียประตูรวมกันไปถึง 12 ประตูซึ่งฮาเซนฮุตเทิลมองว่าตอนนี้ทีมจำเป็นจะต้องยกระดับฟอร์มการเล่นในเกมรับโดยด่วนถ้าคุณเสียประตูง่ายๆแบบที่พวกเราเสียในวันนี้นั่นก็ถือเป็นปัญหาใหญ่แล้วคุณไม่สามารถเสียประตูจากทุกโอกาสมันไม่ควรเกิดขึ้นในเกมระดับพรีเมียร์ลีก พวกเราจะต้องกลับมาทำให้ดีกว่านี้ในเรื่องของเกมรับถ้าพวกเราทำไม่ได้มันก็คงเป็นเรื่องยากที่จะคว้าชัยชนะมันน่าผิดหวังมากที่ช่วงนี้พวกเราเก็บแต้มกันไม่ได้เลยพวกเราจำเป็นจะต้องกลับมาให้เร็วที่สุด โดยปัจจุบันเซาท์แฮมป์ตันรั้งอยู่ในอันดับที่ 12 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกโดยมีอยู่ 29 แต้มจากการลงแข่ง 22 นัด ลิเวอร์พูลปัดปล่อยตัวอลิซง ฟิมิโน ฟาบินโญ และโชต้าไปช่วยชาติ หงส์แดงลิเวอร์พูลมีข่าวว่าเตรียมจะบล็อกไม่ให้ผู้เล่นบางคนในทีมเดินทางไปรับใช้ทีมชาติในช่วงเดือนหน้าเนื่องจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ที่จะทำให้พวกเขาต้องกักตัวและพลาดช่วยทีมหลายนัด รัฐบาลของสหราชอาณาจักรได้ออกมาประกาศเพิ่มรายชื่อประเทศจากอเมริกาใต้แอฟริกาและยุโรปที่ผู้เดินทางมาจากชาติเหล่านั้นจำเป็นจะต้องกักตัวเป็นเวลา 10 วันในโรงแรมที่จัดเตรียมเอาไว้ โดยจากเงื่อนไขดังกล่าวทำให้ยอดทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นไม่เต็มใจ ที่จะปล่อยผู้เล่นในต้นสังกัดเดินทางไปรับใช้ทีมชาติในประเทศเหล่านั้น เนื่องจากจะทำให้พวกเขาต้องพลาดลงสนามช่วยทีมในช่วงเวลาสำคัญ ที่มีผลต่อการลุ้นแชมป์ โดยจากประกาศของทางฟีฟ่านั้น ยินยอมให้สโมสรสามารถสั่งห้ามผู้เล่น ให้เดินทางไปรับใช้ทีมชาติได้ ในกรณีที่ต้องกลับมากักตัวทำให้ลิเวอร์พูล เตรียมที่จะสั่งห้ามผู้เล่นคนสำคัญของทีม อย่างอาริซงเบเกอร์ ฟาบินโย โรเบโต ฟิมิโน ไม่ให้เดินทางไปช่วยทีมชาติบราซิล ที่เตรียมลงทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกพบกับทีมชาติโคลอมเบียและอาร์เจนตินา ในวันที่ 25 และ 31 มีนาคมนี้ รวมไปถึงดิเอโก โชตาที่มีส่วนร่วมช่วยทีมชาติโปรตุเกสพบกับทีมชาติอาเซอร์ไบจาน เซอร์เบียและลักเซมเบิร์ก ในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ด้วย เนื่องจากทั้งประเทศบราซิลและประเทศโปรตุเกสนั้น ต่างก็เป็นชาติเฝ้าระวังในลิสต์ที่รัฐบาลของสหราชอาณาจักรประกาศออกมา ถ้าหากลิเวอร์พูลไม่ขัดขวางการเดินทางไปรับใช้ชาติในครั้งนี้ ผู้เล่นดังกล่าวก็จะไม่สามารถลงเล่นพรีเมียร์ลีกได้ 2 นัด ในวันที่ 3 และวันที่ 10 เมษายน และอาจจะรวมไปถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรกอีกด้วย แฟนหงส์อาจจะต้องทำใจ โจโคยืนยัน ลิเวอร์พูลหมดลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษปีนี้แล้ว โจโคอดีตกองกลางตัวรุกของหงส์แดงลิเวอร์พูลยืนยันว่าทีมเก่าของเขานั้น ไม่มีทางที่จะกลับไปลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ได้อีกแล้ว หลังฟอร์มตกจนทำแต้มหล่นกระจาย นับตั้งแต่ก้าวเข้าสู่ปี 2021 นี้ จนถึงตอนนี้ผมยังนึกไม่ออกเลยว่าลิเวอร์พูลจะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งได้ยังไง เพราะต่อให้คนเก่งๆอย่างจอร์แดนแฮนเดอร์สัน ฟาบินโญจะเล่นเซนเตอร์ได้ดี แต่ก็ไม่ดีพอสำหรับระยะยาวอย่างแน่นอน โจโคกล่าวกับทอล์กสปอร์ต ผมเคยเจอประสบการณ์แย่ๆแบบนี้มาก่อน สมัยที่ผมเล่นให้กับเชลซี เพราะว่าในปีนั้นทั้งคาวาโย เทอร์รี่ และกัลลาส ต่างก็บาดเจ็บยาวพร้อมกันหมด จนทำให้ต้องขยับเอาเอสเซียงและเฟเรล่าไปยืนคู่กันแทน ปาฏิหาริย์เท่านั้นที่จะช่วยให้ลิเวอร์พูลกลับไปยึดตำแหน่งหัวตารางได้อีกครั้ง เพราะการขาดกองหลังอาชีพอย่างโจโกเมส เวอร์จิลฟานไดและโจเอลมาติปพร้อมกันแบบนี้ ต่อให้ตำแหน่งอื่นคุณแข็งแกร่งแค่ไหน ฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมก็จะยังยวบลงไปอยู่ดี โจโคอดีตกองกลางของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ คนนะไม่ใช่หุ่นยนต์ เซอร์ดันชากิลี่ชี้ การที่ลิเวอร์พูลฟอร์มตกนั้นถือเป็นเรื่องปกติ เซอร์ดันชากิลี่ปีกร่างตันชาวสวิตเซอร์แลนด์ของหงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าตนเองนั้นไม่ได้รู้สึกตกใจกับฟอร์มการเล่นของทีมในระยะหลัง ถึงแม้ว่าพวกเขาจะทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังก็ตาม ลูกทีมของเจอร์เก้นคล็อปนั้นฟอร์มการเล่นร่วงลงไปอย่างน่าใจหาย เมื่อเทียบกับฤดูกาลที่ผ่านมา โดยเฉพาะการพ่ายแพ้คาบ้าน2นัดติดต่อกัน ให้กับเบอร์ลี่และไบรตัน ทำให้ล่าสุดพวกเขาหล่นลงมาอยู่ในอันดับที่ 4 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยมีแต้มตามหลังเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมจ่าฝูงอยู่ถึง 7 แต้ม ก่อนที่จะทำการแข่งขันกันเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยล่าสุดเซอร์ดันชากิลี่นั้นไม่ได้รู้สึกหวั่นใจกับฟอร์มการเล่นลุ่มๆดอนๆของทีมในระยะหลังแต่อย่างใด พร้อมชี้ว่านี่คือเรื่องปกติของวงการลูกหนัง พวกเราก็เหมือนกับคนอื่นๆทั่วไป มีอารมณ์ขึ้นๆลงๆกันบ้าง นั่นถือเป็นเรื่องปกติมาก พวกเราไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะสามารถทำงานกันได้แบบ 200% เสมอไป ทีมในพรีเมียร์ลีกนั้นมีหลายทีมที่ดีมากๆ แม้แต่ทีมเล็กๆก็เล่นด้วยยาก ขณะที่ทีมระดับท็อปก็ไม่ได้เล่นดีกันเสมอไป ไม่ใช่เพียงแค่พวกเราทีมเดียวเท่านั้น บางทีมันอาจจะมีเกมที่แย่อยู่แค่ไม่กี่นัดในฤดูกาลนี้ ส่วนทีมหัวตารางหลายทีมก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่สุดยอด แต่พวกเรายังอยู่ที่นั่น พวกเรายังอยู่ในอันดับที่ 4 ดังนั้นพวกเราจึงไม่เคยบ่นเกี่ยวกับเรื่องนี้ แน่นอนว่าพวกเรายังคงเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุด ทั้งของพรีเมียร์ลีกและของโลก แต่พวกเราก็เป็นเพียงแค่คนธรรมดาไม่ใช่หุ่นยนต์ ดังนั้นจึงอาจจะมีช่วงที่อ่อนแอลงไปบ้าง และนั่นก็คือเรื่องปกติของคนทั่วไป เซอร์ดันชากิลี่ปีกตัวจี๊ดของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ยอมรับฤดูกาลนี้ตัวเองฟอร์มตกลงไปจริงๆ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวาของหงส์แดงลิเวอร์พูลยอมรับว่าฟอร์มการเล่นของตนเองนั้นตกลงไปจริงๆ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่ฟอร์มดรอปลงไปต่ำกว่ามาตรฐานของเขาอย่างชัดเจนในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ครั้นเมื่อเจ้าตัวถูกนักข่าวถามว่าตัวเขาโชว์ฟอร์มได้ตามมาตรฐานของตนเองแล้วหรือไม่นั้น เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ก็ตอบว่า ผมเหรอ ไม่เลยนะ มันมีหลายครั้งในฤดูกาลนี้ที่ผมรู้สึกว่าพวกเราเล่นกันได้ดี ในช่วงหลังผมก็พยายามจะจับจังหวะเดิมของตัวเองกลับมาอีกครั้ง มันเป็นฤดูกาลที่ยากในการหาจังหวะและกลับไปสู่ฟอร์มการเล่นเดิม พวกเราก็แค่ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ แต่มันก็ค่อนข้างยากเลยนะ อย่างไรก็ตามเรื่องนี้มันไม่ใช่ข้อแก้ตัว ผมต้องการจะช่วยเหลือทีม และโชว์ฟอร์มให้ดีเพื่อช่วยให้พวกเราคว้าชัยชนะ และนั่นคือสิ่งที่ผมกำลังพยายามทำอยู่ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ แบ็คขวาจอมแอสซิสต์ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าเจ้าหนูเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นั้น จะสามารถกลับมาเรียกฟอร์มเก่งและทำแอสซิสต์ได้อย่างถล่มทลายเหมือนฤดูกาลที่ผ่านๆมาหรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ เพื่อรับชมข่าวของลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ